สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน AKM จาก Double Bell นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น body โลหะนะฮะ แล้วก็เป็นประกับไม้แท้ พันท้ายไม้นะฮะ ดูที่ปลายปืนนะฮะ จะเป็นปากฉลามนะฮะ แล้วก็ศูนย์เล็ง แล้วก็ท่อแก๊ส นะประกับไม้นะฮะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หลัง แล้วก็ปรับได้ แมกกาซีนโค้งนะฮะ เป็นแบบ แมกกาซีน เจ็ดจุดหกสอง นะฮะ แมกกาซีนเป็นแบบปั่นนะฮะ บรรจุกระสุนได้ หกร้อย นัด อ่า เปิดฝาบรรจุอย่างนี้นะฮะ บอแม็กนะฮะ เสริมก้อนพลาสติกไว้นะ การเราแขวนแมกกาซีนจมลงไปฮะ ทำให้เราใส่ง่ายขึ้น reload ไม่ขัดข้องนะฮะ อ่า บางคนเกี่ยวลึก ถ้าเป็น เอ เค รุ่นก่อนๆจะไม่มีไอ้ก้อนนี้นะฮะ เราจะเกี่ยวลึกเข้าไปเนี่ย เกี่ยวเกิน แล้วก็ไม่ล็อก อันนี้ เกี่ยวลึกไงก็ล็อกได้ เห็นไหม ที่ด้านข้าง ก็จะมีรางสำหรับติดพวก เมาส์สโคปนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหูหูยึดสายสะพายนะฮะ จะใช้คู่กับ สายสะพายหลังเนี่ย ใช้กับสายสะพาย เอ เค เลย ฝาเหล็กพันท้ายนะฮะ เป็นเหล็กนะฮะ มาดูที่โหมดการยิงนะฮะ สามารถปรับโหมดการยิงได้ทั้ง semi และ auto นะฮะ เราสามารถดึงเปิดช่องคัดปลอกได้นะ เพื่อปรับ hop เมื่อลูกกระสุนวิ่งไม่ตรงนะ อย่างเช่นลูกกระสุนวิ่งมุด เราก็ขยับนิดนึงเวลายิงฮะ ยิงไปปรับไปฮะ จนหาวิถีลูกกระสุนที่มันไม่มุด หรือไม่เหินนะฮะ ถ้าปรับถอยมาสุดลูกจะเหินนะฮะ อ่า แล้วก็มีเจ้าตัว AK เจ็ดสี่ นะฮะ โมเดลก็จะคล้ายๆกันครับ ที่ต่างกันชัดๆเลยก็จะเป็นปลาย muzzle brake นะฮะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ magazine สีส้มนะฮะ จะโค้งน้อยกว่า เพราะเป็น magazine ตระกูล ห้าจุดห้าหก นะฮะ แต่ เอ เค พวกนี้จะสามารถใส่แม็กข้ามกันได้หมดนะฮะ ใส่แม็กโค้งก็ได้ ใส่แม็กนี้ก็ได้ กิฟมือก็จะเป็นแบ็คไลท์สีดำนะฮะ จุดที่ต่าง กล่องสินค้าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า นี่คือกล่องของมันนะ ถ้าใครซื้อไปก็กล่องแบบนี้แหละ ก็มาดูวิธีการใส่แบตนะฮะ ให้เราปลดกระดองกันนะฮะ กดปุ่มนี้ แล้วก็ยกกระดองขึ้น เราจะเห็นปลั๊กแบตนะฮะ เราก็เอาแบตลิโพนะฮะ ที่เป็นทรงเดียวกับทรง เอ เค นะฮะ ยัดเข้าไปในรูอย่างนี้ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็ลองยิงนะฮะ ระวังกระสุนค้างอยู่นะฮะ เฮ็ดยิง ยิง semi ก่อนนะฮะ auto เสร็จแล้วเราก็ปิดกระดองนะฮะ เรียบร้อย แล้วก็เอาแม็กมาเปิดฝา เสร็จแล้วก็เอากระสุนกรอกได้เลยนะฮะ กรอกให้เต็มไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นลาน ปั่นนานๆเลยนะ ปั่นจนกว่ามันจะจนกว่าจะมันตึงลานนะ กระสุนจะรันขึ้นมาแล้วนะ วิธีปั่นจับแม็กตั้งไว้นะฮะ ถ้าตะแคงปั่น ถ้ากระสุนน้อยๆมันจะลานหลุดนะฮะ ลองยิงเซมิดูฮะปรับออโต้ไปที่ตรงกลางฮะ